ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนก็พามาชมช่อองุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาพอสมควรแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันบานนะครับเดี๋ยวช่อบ่ทันบานนะครับ ช่อดอกยังบ่ทันบานยังเป็นตุ่มๆอยู่นะครับ เป็นไข่ปลาอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับสองพวงคูเลยครับ พวงยางใหญ่เลยครับนี่ นี่ ช่อองุ่นพวงใหญ่นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันบานนะครับ ดอก ยังเป็นไข่ปลาอยู่นะครับ พันธุ์นี้คือพันธุ์เวเลสนะครับ พันธุ์เวเลสนี่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เวเลสนะครับ ได้หลายช่ออยู่ครับนี่ นี่อันนี้ก็สองช่อ ไปทางนี้ก็อีกช่อหนึ่งแล้วก็ไปฝั่งคุณนะครับ อีกช่อหนึ่งก็สี่ช่อห้าช่อหกช่อนะครับ นี่ครับทางนี้ก็แม่นครับ เจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่สิบห้าครับ สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เกือบยี่สิบช่อครับรอบนี้ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ นี่ก็แม่นนะครับนี่ ตอนนี้กำลังเป็นไข่ปลาอยู่ครับ นี่ครับ ช่อดอกนะครับบ่ทันบานนะครับ ดอกบ่ทันบาน นี่ก็แม่นครับนี่ ดอกยังบ่ทันบานครับ เป็นไข่ปลาอยู่ครับ นี่ครับ ก็คงเป็นอีกอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ครับจะบาน ช่อดอกบาน ได้หลายอยู่ครับ รอบนี้ได้หลายอยู่ครับ มานี่ นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ครับ ช่อดอกสองช่อเลยครับ กิ่งเดียวสองช่อเลยครับ เวเลสเป็นพันธุ์ที่ออกง่ายนะครับ พันธุ์นี้ นี่ก็แม่นครับกำลังกำลังตูมครับ นี่เดี๋ยวก็เป็นตุ่มๆยังบ่ทันได้เป็นพวงนะครับ ยังบ่ทันออกเป็นพวงยังตุ่ม ปุ่นกับแม่นครับ รอบนี้ได้หลายครับได้หลายยี่สิบกว่าช่อเกือบสามสิบช่อแล้วครับ ตอนนี้ให้น้ำอยู่ครับนี่ ให้น้ำองุ่นอยู่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแม่น นี่ครับ ช่อดอก ยี่สิบกว่าช่อรอบนี้ได้เยอะ นี่ก็แม่นครับนี่ น่าจะถึงสามสิบช่ออยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็แม่นนะครับ นี่กำลัง กำลังแตกตูมตามานี่ก็มีช่อดอกอยู่ครับนี่ นี่ครับช่อดอก นี่ก็แม่นนะครับนี่ นี่อีกสามช่อนะครับนี่ อันนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ครับ นี่ครับนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ สามช่อดอก ครับมาเบิ่งช่อนี้ครับนี่ ช่อนี้ ใหญ่อยู่ครับ รอบนี้ได้เยอะเลย พันธุ์เวเลสนี่พันธุ์เวเลสนี่ออกง่ายมากเลยครับ ออกง่ายมากเลย บ่เหมือนไส้บ่เหมือนไส้มัดนะครับไส้มัดนี่ออกยากครับ นี่ครับ แต่ฝั่งนี้บ่ออกดอกครับฝั่ง ทางด้านนี้บ่ออกนะครับ คือเลี้ยงกิ่งบ่ได้ก็คือบ่ออกนะครับนี่ เวเลสคือกันแต่ว่าตอนนี้ นี่ครับกิ่งสวยๆแบบนี้นะครับเลี้ยงกิ่งแบบนี้ กิ่งสวยๆอย่างนี้เลี้ยงได้จั่งซี้มีดอกแน่นอนรอบหน้านี่ได้ดอกครับนี่ นี่ ผลไส้มัด ไส้มัดได้บ่ได้บ่ถึงสิบนะครับบ่บ่ถึงสิบดอก นะครับไส้มัดนี่ออกยากมากเลยครับ ไส้มัดออกยากมากเลยครับนี่ ให้น้ำองุ่นนะครับนี่ให้น้ำ อันนี้ไอ้ เอส สี่สิบแปดครับ เอส สี่สิบแปดก็ ปลูกยากอยู่ครับ เอส สี่สิบแปด เพราะว่า เป็นเชื้อราง่ายครับ เอส สี่สิบแปด ต้านทานเชื้อราบ่ค่อยได้นะครับ สู้ไส้มัดกับเวเลสบ่ได้เวเลสนี่ ทนกว่าครับ ยังสิเลี้ยงกิ่งจั่งซี้ครับนี่ นี่เลี้ยงกิ่งจั่งซี้ งาม รอบหน้าก็ได้ได้ได้ช่ออีกแน่นอนครับ นี่ครับเลี้ยงกิ่งแบบนี้ครับนี่ นี่ ช่อดอกช้องช่อคู่เลยครับนี่ นี่ นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ ช่อดอก อันนี้ยังบ่ทันใหญ่ครับ นี่ก็แม่นครับนี่ กำลังจูมกำลังกำลังนั่น ช่อนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ครับช่อนี้เล็กๆช่อเล็กๆได้หลายอยู่ครับช่อ รอบนี้ ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะอยู่ คาดว่าจะเลี้ยงกิ่งให้มันได้นะครับรอบนี้ นี่ ปลูกไว้หลังบ้านครับนี่หลังบ้าน ไว้หลังบ้านปลูกไว้กินครับ ปลูกเองขายกินเองฝีมือครับฝีมือ ถือว่าโอเคครับใส่ได้อยู่ครับ รอบนี้ถือว่า ได้ช่อดอกหลายอยู่ครับ พันธุ์เวเลนนี่ปลูกง่ายมากเลยครับถ้าเพื่อนๆที่จะปลูกคิดจะปลูกนะครับ ปลูกพันธุ์เวเลนเนี่ยครับได้กินแท้แน่นอนครับ พวงใหญ่ครับออกง่ายนะครับพันธุ์นี้ นี่กำลังเลี้ยงกิ่งออกมาแล้วครับ เลี้ยงกิ่งใหม่นะครับนี่ นี่ สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่ก็เลี้ยงกิ่งใหม่ครับ ทางนี้บ่ได้ช่อดอกเลยครับทางนี้ บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เลี้ยงกิ่งใหม่ครับ อ่าสี่กิ่งห้ากิ่งครับนี่กำลังแตกออกมาใหม่นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวนองุ่นของช่องเทวดาท่าจะเพียนนะครับสวนองุ่นหลังบ้านครับมีดอกมีดอกนะครับมีดอกดก ช่อดอกนะครับได้อยู่ครับได้อยู่สามสิบช่อขึ้นไปครับนี่ นี่ครับ สามสิบช่อขึ้นไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับ ช่อดอกสวยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ จะพาชมองุ่นช่วง ติดลูกนะครับตอนนี้ยังเป็นดอก เป็นดอกเล็กๆเหมือนไข่ปลาอยู่เลยนี่ครับนี่ พวงสวยๆครับนี่ นี่พวงสวยๆนี่พวงสองพวงนี่สวยมากเลยครับนี่ พวงสองพวงใหญ่มากสวยมาก ครับขอบคุณที่ติดตามนะครับชมนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ